สวัสดีครับพวกเราช่องพังน้องมุก Family ครับผมนี่มาตัดหญ้านะครับผม มาซื้อพันธุ์หญ้านะครับ เอาไปปลูกให้น้องมุกนะครับผม
อันนี้พั นหญ้า 2,000 คะแนนนะคะที่เราได้ซื้อไว้นะคะตัดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
2,000 คะแนนครับผม
ตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเรามาเอา
ครับผม ได้ไปรถหนึ่งแล้วครับผมก็เหลืออีกรถหนึ่งนะครับผม
วันนี้ก็จะเอาไปให้หมดนะคะ
น่าจะได้เต็มแปลงนะครับ น่าจะได้
จะเอาไปปลูกให้หมดนะเต็มแปลงนั่นแหละ นะ ลุยเลยจ้ะ
ก็เริ่มเลยครับ
ลุยเลย <laughs> ลุยเลยนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะไม่เยอะเพราะว่า เป็นต้นพันธุ์เนาะเขาก็ค่อนข้างราคาสูงนะคะ แต่ว่าหญ้าช่วงนี้ก็ เนาะหญ้าบ้านเรานะราคาสูงอยู่แล้วนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะคะเพราะว่าเราไม่มีเนาะนะคะเราก็ต้องซื้อเขา วันนี้ก็มาสายเลยนะคะช่วงเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียน เพราะควานไม่มีมีด เพราะควานใช้เกี่ยวเอา เกี่ยวก็ เอามีดก่อนนะ ถ้าปลูก ช่วงต้นแบบนี้นะคะต้นแบบยังไม่แก่มากเกินไปมันก็ อาจจะเกิดดีกว่า จะเกิดดีกว่าต้นที่แก่มากๆแล้วนะคะ ต้นลำประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือต้นพันธุ์เนาะเอายอดไว้ให้น้องมุกทาน แถวนี้เขาก็จะปลูกหญ้าขายกันเนาะปลูกหญ้าขายกันส่วนใหญ่ หลังจาก ให้วัวแล้วก็จะขายให้พวกช้างนี่แหละนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูง สูงเลยแหละ เอาไปหมดอยู่เนาะหมดอยู่เนาะ
เอาให้หมดครับผม
เอาให้หมดไปเลย เพราะว่ามาก็ไกลอยู่ หลายกิโลนะคะ ดูต้นใหญ่มากนะถ้าเราซื้อเป็นตันมันก็ค่อนข้างจะ ได้ไม่เยอะนะเพราะว่าต้น ลำค่อนข้างใหญ่ ลำใหญ่มากนะคะ ได้ไหมต้นหนึ่งกิโลหนึ่ง ต้นละโลได้อยู่นะคะต้นละโลเพราะว่า
ดักใบด้วย
เนาะ เพราะว่าเขาชั่งใบด้วยนะคะ ก็เลยเขาเลยให้เหมาเอาเลยนะคะจะได้ ได้เยอะหน่อย เขาปลูกในบริเวณบ้านของเขานะเพราะว่า เนาะถ้าปลูกในบริเวณบ้านก็ต้องล้อมแบบนี้แหละนะเพราะว่าไก่จะมาเขี่ยเนาะ ก็ล้อมไว้ได้ดี ต้นหญ้าถ้าปลูกบริเวณบ้านจะสวย
ไก่มาจิกจวดเอา
นะ นี่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ล้อมไว้ก็ที่เราตัดไปเนาะไก่ก็จะมาจิกกินยอดหมดเลยนะคะ ไก่ชอบมาก <laughs> ไก่จะทำลายหมดเลย แต่ว่าเราไปปลูกเนี่ยเราปลูกไกลบ้านเนาะไกลหมู่บ้านก็ ปลอดภัยจากไก่แต่ว่าไม่ปลอดภัยจากวัวควายนะคะ เดี๋ยวเราตัดเสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปตัดยอดให้น้องมุกทานแล้วก็ ตอน บ่ายๆนะคะเราก็จะไปทำการปลูกเนาะไปปลูกให้เสร็จนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็ไปล้อมรั้วต่อ เพราะว่าวัวควายค่อนข้าง เนาะค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะเข้าไปกินของเราได้นะคะ ท่านใดที่นะชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเราได้นะคะ
นั่งรอก่อน รอนะดู
เดี๋ยวเราจะไป ต่อกันที่บ้านเนาะเดี๋ยวเราไปตัดยอดกันที่บ้านนะเดี๋ยวไปต่อกัน นะคะคลิปที่2นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะคะ ไปแล้วนะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนเร็วนะ ไหนคนตัดหญ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมมาพบกับเราถึงบ้านแล้วนะครับผมเราตัดหญ้ามานะครับผมนี่นะครับ ก็ ตัดยอดออกนะครับผม ตัดยอดตัดอะไรออกนะครับผม เตรียมพันหญ้าไปปลูกนะครับผมเอาต้นไปปลูกนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมพันหญ้านี่ก็จะน่าจะได้ เต็มแปลงพอดีนะครับผม เต็มแปลงก็จะเหลือ นิดๆหน่อยๆนะครับผม บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับผมบรรยากาศยามตอน เที่ยงนะครับผม น้องมุกก็อยู่นี่ครับผมน้องมุกนี่นะครับผมมุกจ๋า มุกจ๋านั่นแล้ว ทำยังไงก่อน หัวลงด้วยตำๆครับผม นะครับผม ดูแม่ควานเอาตัดหญ้าออกนะครับผม ตัดยอดออกนะครับผมยอดก็ให้น้องมุกกินนะครับผมให้น้องมุกทานนะครับผม
เหนื่อยนะไป
ตัดหญ้าตอนเที่ยงครับผมตอน 11 โมงนะครับผม ก็ตอนเช้าก็ไปส่งลูกชายนะครับผมก็งอแงเหมือนเดิมนะครับผม
กว่าจะได้กลับมา
งอแงเหมือนเดิมนะครับกว่าจะได้กลับบ้านนะครับผม ไม่ควานกว่าจะได้กลับบ้านนะครับผม ต้อง ปล่อยให้เขาเล่นจนเพลินนะครับผมแล้วก็
แอบกลับ
แอบกลับนะครับผม
มันก็เลยเราก็เลยต้องไปตัดหญ้าขายนะ
เราก็เลยต้อง ทุกอย่างก็เลยต้องสายนะครับผม ครับผม เขาให้กำลังใจเราได้นะครับผม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้คลิปของเราด้วยนะครับผมกดติดตามให้กับเราด้วยนะครับช่องพังน้องมุก Family นะครับผม
ไปช่วยปลูกหญ้ากันด้วย ใช่นะ
เดี๋ยวตอน ไปตอนเย็นๆนะครับผมตอนเย็น
เพราะว่าแดดตอนนี้กำลังแรงเลย
ๆนะครับผมแดดร้อนมากช่วงนี้แดดร้อนมากเลยนะครับผม
ไม่สามารถออกไปทำได้แต่เป็น
นะครับผม
ลมแดด
ช่วงนี้ยังไม่ได้ยังไม่สามารถไปปลูกได้นะครับผม ไปปลูกตอนเย็นประมาณ4 โมง กว่าๆนะครับผม4 โมง 5 โมง ครับผม3 โมงกว่าๆนะครับผมไปรับลูกชายนะครับผม
ไปปลูกเนาะตอนบ่าย
ครับผม
โอ้ยเกือบนะคะ
ปลูกตอนบ่ายไม่ได้ครับเดี๋ยวจะเป็นลมนะครับผม ลมแดดนะครับผม เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับผม นะครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ครอบครัวน้องมุกนะครับผมน้องมุกจ๋า สวัสดีค่ะ หวานหวาน นะครับผมจุ๊บด้วย จุ๊บนะ